สวัสดีครับ พบกับอัศวินแมคโครอีกแล้วนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ โกเบนะครับ มาไฟนะครับซูเปอร์นะครับ แล้วก็ รถแทรกเตอร์นะครับ ดี สอง พี แอล รุ่น ห้า นะครับ วันนี้โรงงานคู่นะครับ วันนี้มีคนมาเปลี่ยนครับ เด็กชายโน้ตนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกผมขับอ่ารื้อคันอยู่นะครับรื้อคันนี้นะครับ แล้วก็แทรกเตอร์ดันดินขึ้นมานะครับ ก็คันนี้ก็รื้อมาแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เก็บเรียบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณสองสามวันน่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่ารื้อ จะเอาบ่อมันฟางขึ้นนะครับ แต่ว่า เฮ้ย ลมเยอะ ก็เลยต้องรื้อคันนะเพราะจะเอาบ่อมันฟางนะครับ ก็เลยต้องรื้อคัน ดึงถากคันลงนะครับ แล้วก็ดินมาพอกข้างนะครับ ดินเยอะมากเลยนะครับ อ่า คันเดิมนะครับ คันที่ท่อลั่นๆนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนท่อไปแล้วครับ จำคลิปที่แล้วได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่ารถแทรกเตอร์ผมเสียครับ เลยต้องเอามาโคมากวาด ประเด็นคือยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับ ว่ามันดังอะไร แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนไปหมดแล้วครับ ลูกปืนคาร์ดลูกปืน เปลี่ยนหมดไป ค่าแรงช่างด้วยประมาณหมื่นสองอะ หมื่นสามอะเพราะว่าค่าแรงช่างห้าพันนะครับ ยกคาร์ดแล้วก็ทำปั๊มไฮดรอลิกใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลแว่นตาของอ่าอ่าไอ ปั๊มนะครับ ซีลแว่นตามันไอทองแดงมันหมดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเพราะว่ามันยกช้า ไหนๆก็ซ่อมแล้วก็เลยเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองปั๊มไฮดรอลิกไป เปลี่ยนปั๊มโซล่า คือของที่มันขาดคือเรามาซื้อมาใส่ใหม่หมดเลยนะครับ เช็คครั้งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าได้รถดีนะครับ ที่ซ่อมไปถือว่าได้ดีนะครับ แต่ว่าสาหาสาเหตุที่มันดังวีดไม่เจอนะครับ อาจจะอีกทำงานอีกสักพักอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นเครื่องอะครับ มาดูรถแทรกเตอร์ดันมา โอ้ไอโน้ตขับอัดชิบหาย เดี๋ยวรอแทรกเตอร์มาใกล้ๆครับเราจะถ่ายแทรกเตอร์ให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับ ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ งานฝนตกนะครับ นี่ก็ลงเม็ดอยู่นะครับฝน ลงปล่อยๆนะครับ ไม่ถึงกับเยอะมาก แล้วมันจะจะอัดกุ้งกี่ทำส้นตีนอะไรของมัน โอ้ มาครับรถแทรกเตอร์มาไปดูแทรกเตอร์กันครับ ดูแบบใกล้ๆเลยครับพี่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสับกระดิ่งให้ทีมงานซิมโคด้วยนะครับ โอ้ยลื่นลื่นลื่น ไม่ใช่รถนะครับผมเนี่ยลื่น ดินมันเปียกนะครับ ขี้เกียจเดินตามนะมันถอยหลังไกลนะครับ รถแทรกเตอร์ไปแล้วดูมะโคกันต่อครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ มันย้ายดินนะแต่ว่ามันขึ้นมาเหยียบดินให้ดินมันแน่น มันก็ตักหนักรถละสิไอ้ห่ามเอ้ย งงกับมันไหม เสียงนี้ต้องยอมแพ้ ดี สี่ นะครับ ใส่ท่อใบนี้ สู้ ดี สี่ ไม่ได้แล้วครับ เสียงเงียบ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจของอัศวินแมคโครด้วยนะครับ อ่า พิมพ์เข้าไปใน Facebook แล้วพิมพ์ว่าอัศวินแมคโครนะครับ แล้วจะเป็นเพจของอัศวินเลยนะครับ ก็ติดตามงานของอัศวินได้นะว่าทีมงานอัศวินแมคโครทำงานเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าบางทีที่เราถ่ายคลิปอะเราบางทีเราถ่ายงานไม่จบนะครับ เราก็จะไปโพสต์ใน Facebook อ่าในเพจนะครับว่าส่งงานแปลงนี้นะครับ อย่างเช่นแปลงนี้เราถ่ายเราถ่ายแค่คลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ เราอาจจะมีคลิปอ่ารูปภาพก่อนลงงาน การทำก่อนทำกับหลังทำนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ดูความแตกต่างกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ